นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ พ่อครูครับ
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรา จะมาเรียนวิชาอะไร
วิทยาการคำนวณ
อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเหมือนครูให้ พวกเรานะครับศึกษาเรื่องเอาเปิดดูครับน้องใหม่หัวใจปิ๊งปิ๊งใช่ไหมครับอ่าเปิดดูครับบทที่หนึ่งน้องใหม่หัวใจปิ๊งปิ๊งนะครับ ในบทนี้นะครับเอาลองอ่านดูลองอ่านศึกษาดูดิแล้วสรุปให้ครู ฟังนะครับว่าพวกเราอ่านแล้วได้ใจความว่ายังไงอ่าลองดู ให้เวลา ห้านาทีครับเวลาห้านาทีในการอ่านข้อมูลนะครับ อ่า อ่า คนไหนพอเข้าใจแล้วครับไหนลองไหนขอมือหน่อยเร็ว อ่าพี่ครับ ไหนลองอธิบายให้ครูฟังหน่อยว่าไง
ก็ก็ ก็คือแบบเขาอันนั้นมีน้องใหม่เข้ามา
อ่า
เขาก็เลยจะจัดของขวัญให้น้อง
ของขวัญให้น้องไงต่อครับ อ่าเร็วเพื่อนๆ
แล้วก็ ไอ เขาก็ไปชั่งน้ำหนักไอเขาก็จับกล่องแต่ละกล่องดูว่าน้ำหนักเท่ากันไหมครับแล้วก็
อ่าของแต่ละกล่องใช่ไหม
วางลงกล่องเพื่อจะน้ำหนักน้อยน้ำหนักมาก
อ๋อแสดงว่าของขวัญที่เตรียมให้พี่นี่เอ้ย ให้น้องนี่เป็นไงครับเท่ากันไหม
หนักไม่เท่ากัน
เออแต่ไม่เท่ากัน เขาเลยเขาเลยเป็นไงครับเกิดปัญหาขึ้นมาอะไรคราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
เอามาชั่ง
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
น้องจะได้ของขวัญไม่ครบ
เออเราได้ของขวัญที่เหมือนกันใช่ไหมครับตอนนี้ เราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไงเอ่ยครับ
เอามาชั่ง
อ่า เราจะเอามาชั่งเพื่อจะหาอะไร
หา
หาจำนวน
น้ำหนัก หากล่องที่ไม่มีของขวัญ
อ่าจะมาดูว่ากล่องไหนที่มี
ของขวัญไม่ครบ
เอ่อของขวัญไม่ครบคือมียางลบนะครับกับไม่มียางลบใช่ไหม
ครับ
อันไหนที่มียางลบจะเป็นไงครับ
หนัก
หนัก
หนักกว่าใช่ไหมเออ
ครับครับ
อ้าวคุณก็ม ตัวอย่างนะครับแต่ ไอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับเอามาเปรียบเทียบว่าอันไหนจะมีของขวัญและมีของขวัญข้างในนะครับจะหนักกว่าเบากว่านะครับอ้าวคราวนี้มาดู เงื่อนไขที่สองนะครับ ตอนนี้เราบอกว่าจะมาชั่งใช่ไหมครับว่า อันไหนหนักกว่าอันไหนเบากว่าใช่ไหมครับถ้าหนักกว่าจะเป็นไง
ต่ำต่ำ
ต่ำกว่า อันนี้แสดงว่าไงครับ
ไม่มียางลบไม่มียางลบครับ
เออไม่มียางลบใช่ไหมครับแสดงว่า อันนี้ก็จะเป็นก็จะเบากว่าใช่ไหมครับอ่ะเราก็มีตาชั่งเหมือนกันนะครับมีมาแล้วเหมือนกันนะครับเอาเปรียบเทียบเหมือนกัน อะไรหนักกว่าอะไรเบากว่านะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับแต่ของขวัญนี่คู่ของคุณจะใกล้เคียงกันนะครับจะไม่เหมือนในของเขานะครับซึ่งเป็นของจริงเนาะนะครับใกล้เคียงนะครับว่า อะไรจะหนักกว่าเบากว่าอ้าวคราวนี้ คราวนี้เราทดสอบเสร็จแล้วเราจะ กำหนดเรื่องรู้ว่าในการทดสอบเนี่ยถูกต้องครับ อ่า เราต้องไปศึกษาอะไรครับ
ศึกษา
อืมแก้แก้ไขปัญหาอ่ะทุกคน ลองเขียนปัญหาที่ครับลงไปของตัวเองครับเราจะแก้ไขปัญหาไงเราเขียน ลงไปเลยครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาไงเอ่ย อ่า เดี๋ยวเราตอบคุณนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับปัญหาที่เราได้จากเราจะแก้ปัญหาไงครับ อ่าไหนบอกคุณดิยังไงเอ่ย
เอามาชั่ง
เออเอามาชั่งยังไงครับ
ทีละคู่
ทีละคู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาเราตัวแทนตัวแทนมาเริ่มหนึ่งคน ตัวแทนครับมา ยังไงเอ่ยเออ หยิบช่างทีละคู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าหยิบวางเลยครับ ใกล้เคียงกันอ่าอันไหนถ้าอันไหนมีเป็นไง
อืมถ้าไหนมีก็จะน้ำหนัก
มากกว่า
มากกว่า
เอาไว้ฝั่งไหนมากกว่า อ่าเอาวางไว้เลยอ่าไม่มากกว่านี้เป็นไงครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่าไปทางนี้ใช่ไหมอ่าเราก็หยิบทีละคู่ไปอย่างนี้ด้วยเหรออ่าหยิบไปครับทีละทีละคู่ไปเลยใช่ไหมครับ มีเพื่อนคนอื่นคิดได้อย่างอื่นไหม เออ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนในการเขียนแก้ไขปัญหาเราเขียนว่าไงครับ เออหนึ่งเป็นไงครับหยิบของขวัญมาทีละคู่แล้วก็มาชั่งเป็นไงครับ อันไหนหนักกว่าก็จะเป็นไง
ต่ำ
เออต่ำกว่าก็แยกไว้ใช่ไหมครับแยกไว้สองทางใช่ไหมครับเพื่อจะได้บ่งบอกชัดเจนขอบคุณครับตรงนี้เพื่อนหน่อย ครับ ต่อไปนะครับคราวนี้ ในเมื่อเรา เรียนกับวิทยาการคำนวณนะครับคราวนี้ในการออกแบบผังงานเนี่ยจะคล้ายๆกับโปรแกรมเมอร์รู้จักไหมครับคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับเออเอาดูนี่ครับ การแสดงขั้นตอนในการทำงานนะครับแก้ไขปัญหาแบบผังงานอันนี้เคยเห็นไหมคุ้นๆไหม เหมือนเคยเห็นในสักอย่างไหมโฆษณาอะไรต่างๆเคยเจอไหมครับแบบนี้
ครับ
อ่า แต่ นี้เขาเรียกว่า ผังงานนะครับผังงานหรือว่า flowchart นั่นเองนะครับอ้าวมาดูครับในการแก้ไขปัญหาผังงานหรือ flowchart นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
Flowchart นั้น ออกแบบหรือวางแผนขั้นตอนการทำงาน ช่วยให้เข้าใจขั้นตอนและเห็นภาพในการทำงานที่ชัดเจนขึ้น และยังสามารถตรวจสอบย้อนกลับ เมื่อพบข้อผิดพลาดในการทำงานได้
อ่าเป็นไงครับ ออกแบบหรือวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในการทำงานอ่าปกติเราเขียนหนึ่งสองสามเฉยใช่ไหมแก้งั้นอย่างนี้นะครับเป็นการเขียนคราวนี้ถ้าเราเขียนผังงานหรือว่า flowchart นะครับเราก็จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วจะเป็นไงครับจะเห็นภาพเป็นตารางออกมาเลยเป็นไงครับคราวนี้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ใช่ไหมครับช่วยในการตรวจสอบคือว่าโปรแกรมของเราทำงานถูกต้องไหมเราแก้ไขถูกต้องไหมนะครับอ่ะมาดูนะครับว่าในผังงานเนี่ยมีอะไรบ้าง
นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ผังงานแสดงขั้นตอนการทำงานต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
อ่านะครับ
นักเรียนคงอยากรู้แล้วว่าการเขียนผังงานต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานก่อน
อ่ามาดูสัญลักษณ์ครับในการเขียนผังงาน
สัญลักษณ์แรกคือ เริ่มต้นและจบ
หนึ่ง เริ่มต้นและจบนะครับวงนี้จะเป็น เป็นวงเป็นไงครับนี่อันนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็มีโค้งใช่ไหมครับอ่า อันนี้คือเริ่มต้นและจบเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็ใช้ลักษณะนี้จบก็ใช้ลักษณะนี้นะครับเป็นตามนี้อ่าต่อไปครับดูที่สอง
จบ หรือ start และ end ค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปวงรีมุมมนแบบนี้ค่ะ เป็นรูปคล้ายกับวงรี แต่ปลายทั้งสองด้านจะไม่แหลม หรือมีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีมุมโค้งมน แล้วเรามักจะเขียนข้อความด้านในว่า เริ่มต้นหรือจบ ดังตัวอย่างนี้นะคะ
อ่า อ่า
ซึ่งจะต้องมีสัญลักษณ์นี้ในผังงานทุกครั้งนะคะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้
ต้องมีทุกครั้งต้องเริ่มต้นทุกครั้งด้วย ต่อไปครับ
เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติงานหรือ process เราจะเขียนสิ่งที่จะทำลงไป
ปฏิบัติการ process
ตัวอย่างเช่น การปฏิบัติงานกินขนม
เออ
รูปสี่เหลี่ยมกล่องเรียนรู้นี้
เราบริจาคเงิน
เป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจหรือ decision
อ่า นะครับเขียนไว้เขียนไว้
ซึ่งในช่องสี่เหลี่ยม
การลืม
เราจะเขียนเงื่อนไขที่จะพิจารณาลงไป แล้วกำหนดเส้นทิศทางว่าถ้าสิ่งที่พิจารณาเป็นจริง หรือเท็จจะเชื่อมโยงไปยังการกระทำใดต่อไป
อ่า
ตัวอย่างเช่น
การตัดสินใจ
เงินพอหรือไม่ ลูกศรทิศทาง จะใช้เชื่อมโยงไปยังสัญลักษณ์ถัดไป
ทิศทางครับสำคัญมาก
เพื่อบอกทิศทางว่าจะทำอะไรต่อค่ะ จำสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานเหล่านี้ไว้นะคะ
อ่า มีเขียนครับ
เริ่มต้นและจบ
เริ่มต้น
การปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงาน
การตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ทางค่ะ
แล้วก็ทิศทางนะครับ
โอ้โห ของขวัญเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นในของขวัญเนี่ยนะครับ เราใช้ ผังงานนะครับในการแก้ไขปัญหา นะครับมีอะไรบ้างนะครับทุกคนทุกฟังกันเร็ว แต่แรกคือ
เริ่มต้นกับโจทย์
ต้นจบสอง
การปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงานสาม
การตัดสินใจ
ตัดสินใจสี่
ทิศทาง
อ่าคิดว่าคิดว่าจะออกแบบยังไงเอ่ยคิดว่ายากไหม ตัดสินใจยังไงครับอย่างเช่นตัดสินใจอย่างเช่นอะไรเอ่ย ถูกหรือ ผิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับใช่หรือ ไม่ใช่ตัดสินใจว่าจะจะใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่นะครับถ้าใช่จะเป็นยังไงถ้าไม่ใช่จะเป็นยังไงประมาณนี้นะครับตัดสินใจอ้าวตอนนี้ ให้นักเรียนนะครับออกแบบ ลองเขียนผังงานเริ่มต้นดูซิสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาในการช่างของเราเนี่ยนะครับคราวนี้ให้ลองเขียนคร่าวๆให้ครูดูก่อนที่ว่าพวกเราเนี่ยพอเห็นรูปแบบของการเขียนผังงานแล้วนะครับจะสามารถเขียนได้ไหมอ่าเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วนะครับครูจะมาดูกันว่าเออใครจะมีความคิดที่แปลกใหม่นะครับ หรือยังไงหรือถูกต้องไหมหรือเปล่านะครับแต่ครูจะพาเฉลยอีกครั้งหนึ่งอ้าวลงมือครับ อ่าให้เราสักสองนาทีเสร็จแล้ว อ่า อ่านะครับ ไหนมีใครจะพออธิบายผังงานนะครับให้ เพื่อนฟังได้ไหมเอ่ย อ่า อ่า ไหนยกมือหน่อยใครจะ อ่าน้องแมนนะครับจะมาอธิบายผังงานให้เพื่อนดู ว่าการทำงานเนี่ยของผังงานนะครับเป็นยังไง อ่าไหน อ่าพูดเสียงดังนะ โอ้ไม่ได้ยินเลยอ่าเสียงดังครับอันนี้คืออะไรนะ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
วางซองหนึ่งด้านซ้ายและวางซองสองด้านขวาของตาชั่ง
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ ไหนหนึ่ง จองหนึ่งด้าน
ครับ
ซ้ายสองสองด้านขวาต่อช่างไงต่อครับ
น้ำหนักเท่ากันเป็นความเท็จ
อ่าอันนี้เท่ากันไหมจากมองจากภาพเท่ากันไหมครับ
ไม่
เออจริงหรือเท็จ
เท
เท็จทำไงต่อครับเท็จน่ะ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่า
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่านะครับจริงหรือเท็จทางนี้
จริง
ต่ำกว่าต่ำกว่าจริงหรือเท็จครับ จริงยังไงต่อทางนี้
และ
อ่าถ้าเป็นจริงเป็นไงครับหยิบอะไร
หยิบซองสองหยิบซองสองซึ่งมีของแถม
อ่าช่วยเพื่อนมาเร็ว อ่า อ่าหยิบหยิบอ่ะหยิบซองสองออกต้องมีของแถมอะไรครับหนึ่งสอง อ่าหยิบสิไหน อ่าหยิบออกใช่ไหมครับมีของแถมเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่ากล่องของเราไม่เท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่านี้มีของแถมนี้มีของแถมอ้าวเสร็จแล้วก็เป็นไงครับ
เท็จจริง
เสร็จแล้วก็ไงครับจบใช่ไหมอ้าวคราวนี้ ถ้า ซองสามซองสี่ยังไงต่ออีกอ่ะน้องแอนหยิบเสร็จดิของขวัญมาครับ ถ้ามีอีกสองอันนี้คือหนึ่งกับสองแล้วเอาเสร็จแล้วต่อไปสามกับสี่ครับหยิบมา สามกับสี่อ่าช่วยกันครับช่วยกันเร็ว ถ้าสามกับสี่เอาวางเอาไปไงต่อครับ
วางซองสามและซองซ้ายและซองสี่ด้านขวาของตาชั่ง
เออซองสามมาด้านซ้ายแล้วก็ซองสี่ด้านขวาเราช่างอ่าวางยัง วางแล้วไงต่อครับ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่า
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่าจริงหรือเท็จ
ยินเทส เทส
อ่าเท็จแสดงว่าไหนมีมีของแถมครับตอนนี้
ซองสี่ซอง
ซองไหน
ซองสี่
อ่าหยิบซองสีมาเอาไว้กับเพื่อนของแถมอ่า อ่า เสร็จแล้วไงครับก็
จบ
จบขั้นตอนตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ครับคราวนี้ อย่าลืมว่าตอนนี้เราทดลองแค่กี่กล่องนี่ แค่กี่ซองครับนี่
สอง
แค่สี่ซองใช่ไหมของขวัญมีทั้งหมดกี่ซอง
สิบหก
สิบหก
สิบหกซองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบผังงานนะครับว่าทั้งหมดกี่ซองครับ
สิบหก
สิบหกซองนะครับเพราะฉะนั้น อ่า ลงมือครับให้เวลาห้านาทีแบบผังงานทันหรือเปล่านะครับลองดูอ่ะครูให้เวลาเบื้องต้นก่อนห้านาทีลงมือครับลงมือทำผังงาน เสร็จแล้วจะให้อะไรครับออกนำเสนอนะครับรายคนนะครับแล้วก็ครูก็จะเอากล้องวิดีโอครับมาใกล้ๆเลยนะครับมาดูเราการนำเสนอของเราอ่า นะครับลงมือทำครับอ่าครูไม่ให้ อ่านะครับเสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับไหนลองขอดูนิอ่าใครพร้อมใครจะบอกให้ครูฟังหน่อยเร็วใครพร้อม อ่าอะไรพูดมาอะไรครูดูด้วย
ก็จะเป็นเริ่มต้นนะครับกล่องที่หนึ่งแล้วก็กล่องที่สอง
อ่า แยกกล่องหนึ่งกล่องสองใช่ไหมแต่ในกรอบเลยครับ
อืม
แบ่งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมกล่องสี่เหลี่ยมเรียกว่ากล่องอะไร
กล่อง สี่เหลี่ยมครับ การปฏิบัติงาน
อ๋ออะไรไงต่อครับ
กล่องที่หนึ่งน้ำหนักมากกว่า ข้อจริงมีของขวัญข้อเท็จ ไม่มีของขวัญ
อ๋อให้เป็นจริงมีของขวัญไม่จริงมีของขวัญยังไงต่ออีกครับ
ครับ
ถ้าจริงเป็นไง
หนักกว่าครับ
หนักกว่าเราก็จะแยกไว้ตรงไหน
ก็ใส่
เออเราก็จะแยกออกจากกันใช่ไหมครับถ้าจริงมีของขวัญไม่จริงมีของขวัญ
ครับ แล้วก็
อ่า เสร็จแล้วก็จะแยกลงมา
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ จบใช่ไหม
ครับ
เออ ถ้าไม่จริงทำไง
ถ้าไม่จริงก็จะเป็น
มี เออเอามีใครช่วยเพื่อนอีกถ้าไม่จริง ถ้าไม่จริงครับใครช่วยเพื่อน ถ้าไม่จริงใครช่วยเพื่อนครับอ่าไหนดูดิของกลุ่มนี้ไม่จริงว่าไงครับถ้าไม่จริงเป็นไงเอ่ย ถ้าไม่จริงจะเป็นไงต่อครับ ถ้าไม่จริงจะเป็นไงต่อ มันจะ
ได้
อ๋อเอาพวกเรามีของพวกเราคือจบเลยใช่ไหมครับ อ่าไหนของกลุ่มนั้นเหมือนกันเหมือนกันไหมครับของเพื่อนเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม เหมือนกันเหมือนกันไหมครับ เออไหนอ่าโอเคอ่ะ มาดูครับ ไหนเหมือนของครูไหมนะครับของครูว่าไง ของครูว่า เริ่มใช่ไหมครับ วางกล่องที่หนึ่งไว้ด้านซ้ายวางกล่องที่สองไว้ด้านขวาของตาชั่งอ่าซ้ายขวาตาชั่งปึ๊บอันนี้คือแบบอะไรครับนี่ อันนี้คือขั้นตอนแบบเขียนใช่ไหมครับ
ครับ
เออแบบเขียนอันนี้คือผังงานใช่ไหมครับนี่ อ่า เริ่มกล่องที่หนึ่งวางไว้ด้านซ้ายกล่องที่สองไว้ด้านขวาของตาชั่งนะครับ กับด้านกล่องของขวัญนะครับ อ่า มาดูว่าอยู่ต่ำจริงหรือไม่นะครับใช่ไหมครับนี่ เอาเป็นกล่องที่สอง กล่องของขวัญจะอยู่ต่ำกว่าหรือไม่นะครับถ้าจริงเป็นไงนะ
ถ้าจริง
ที่ กล่อง
กล่องที่หนึ่งซึ่งเบากว่า
ที่หนึ่ง มีของ
เออของขวัญเบากว่าใช่ไหมครับ กล่องที่สองจะเป็นไงครับถ้าเท็จล่ะ
หยิบกล่องที่สอง
เออคล้ายๆไม่คล้ายๆไหมของเรา
เป็น
เออโอเคนะครับแสดงว่าแค่นั้นก็ได้แล้วอ่ะต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าไม่จริงนะครับไม่จริงใช่ไหมครับจะวนกลับเข้ามานะครับ ถ้าจริงนะครับจะมาหัวข้อที่ สามจุดหนึ่งหยิบกล่องของขวัญที่หนึ่งครับซึ่งเบากว่านะครับถ้าไม่จริงจะเป็นหัวข้อที่สอง สามจุดสองครับหยิบกล่องที่สองซึ่งเบากว่านะครับเสร็จแล้วก็จะมาด้วยจบ สัญลักษณ์จบเป็นแบบไหนครับ
แบบ
เหมือนของเริ่มต้น
เออของต้นใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนคราวนี้อยู่หน้าจุดตรงไหน
ล่าง
เอาอยู่ล่างสุดใช่ไหมครับอ่าก็จะจบนะครับอ่าไหนดูซิ นะครับ
และวาดลูกศรทิศทางเชื่อมโยงไปยังสัญลักษณ์ถัดไป สุดท้ายเราต้องวาดสัญลักษณ์จบ ซึ่งสัญลักษณ์จบ
อ่า อย่าลืมลูกศรนะครับลูกศรลูกศรผมบอกถึงอะไรครับ ผมบอกถึง
ค่ะ
ทิศทางใช่ไหมครับ ดงว่าเริ่มลงมานี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
พี่ใส่ชูรสด้วยค่ะ
เออ
โดย
หน้าจออ่าโอเคครับอ้าว ตอนนี้ให้พวกเรา
ใช่แล้วค่ะ เราต้องวาด
ให้พวกเรา แก้ผังงานของตัวเองนะครับข้อเมื่อกี้ที่เราที่เราทำไปก่อนหน้านี้ที่ผิดใช่ไหมครับอ่าคราวนี้ให้ให้ลงมือแก้ให้ถูกต้องอ่า ก็เขียนขั้นตอนด้วยนะครับว่าเราทำอะไรบ้างเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้แค่ แยกของขวัญกี่ชิ้นเองเมื่อกี้นี่ หนึ่งกับ
สอง
สอง ตอนนี้ของขวัญมีทั้งหมดกี่ชิ้น
สิบหก
โอ้ทั้งหมดสิบหกกล่องเลยคราวนี้ เราจะสามารถแยกไงคราวนี้เออพนักงานนะครับ เออพนักงานคราวนี้จะทำไงเอ่ยอ้าว ถ้าทุกคนออกแบบผังงานนะครับอ่ะทำไงดีเอ่ย แบ่งใช่ไหม
ครับ
อ่า อืมเพื่อนก็แบ่งครึ่งอ้าวคนอื่นทำไงครับ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งกองเลยใช่ไหมนี่แบ่งกองเลยใช่ไหม
ครับ
เออแล้ววัดเลยใช่ไหมอ้าว มันจะเยอะไปไหมหรือเอาเป็นไง แปลว่าไงครับ อืมเอาเป็นคู่ได้ไหม
ได้
เออเป็นคู่ได้ไหมเอาลองดูครับอ้าวลองเขียนผังงานแก้สิครับเสร็จแล้วคุณจะให้พวกเราเออ ออกมา present นะครับงานที่เราแก้เออจะดูว่าถูกหรือผิดนะครับนำเสนอให้เพื่อนดูหน่อยสินะครับเออถ้าถูกถูกผิดไม่เป็นไรนะครับลองดูลองดูนะครับ แล้วคุณจะช่วยนะครับแก้นะครับว่าเนี่ยถ้ามันผิดนะครับเราจะมาแก้กันยังไง อ่า ทำงานของเราเลยครับในการหยิบของขวัญนะครับที่แจกรถทั้งหมดสิบหกกล่อง จะไล่ไปเรื่อย จนครบสิบหกกล่องนะครับ อ่าลองดูครับ
วชิรพงษ์รัมุนีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวุฒิ บัวภูมิอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ยังไง จะมาทำอะไร
มามา present
present อะไร
present แผนภาพ
อ่า
การชั่งน้ำหนักกล่องของขวัญครับ
อ่า อ่า เริ่มเลยครับ
กล่องที่ห้ากล่องที่ห้าด้านขวากล่องที่หกด้านซ้ายครับ แล้วก็
หนักเท่ากัน
หนักเท่ากันเป็นความเท็จครับ
ความเป็นเท็จ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่าความจริงครับ
สรุปว่า
ซองหกมีของแถมครับ
อ่ายังไงต่อคราวนี้
วางซองเจ็ดด้านด้านซ้ายกับวางซองแปดด้านขวา ด้าน
ด้าน
ขวาอยู่ต่ำกว่าเท็จครับ
ซอง
เท็จแสดงว่า
ซองแปดมีของแถมครับ
อ่า สรุป สรุปทั้งสอง สรุปทั้งหมดดิคราวนี้
ซองซองหกกับซองแปดมีของแถมครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ของแก้ว
จะเสร็จยังอ่ะ
เขาจะเขียนปากกาด
ที่เลขหกเลขที่เจ็ดครับ
อ่า ต่อไป
ครับผมชื่อเด็กชายวัชรพงศ์วัชรพงศ์สุภาครับ
ต่อไป ต่อไปเร็ว
เริ่มต้นวางซองห้าด้านซ้ายและซองหกด้านขวา น้ำหนักเท่ากัน
มันเอาอะไรมาเช็ดพวกเรา
วางสิ วางสิ วางยังไงต่อ
เท็จครับ
เป็นเท็จแล้วไงต่อ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่า
เป็น
เป็นเท็จครับ
สรุปว่า
สรุปว่าซอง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 ห้ามีของ
เออ ต่อไป
มาทีนี้ซองเจ็ด
อยู่ไหนล่ะซองเจ็ดซองแปดนะหยิบมาดิอ่าหยิบมาซองเจ็ดซองแปดหยิบมา วาง
วางซองเจ็ดด้านซ้ายและซองแปดด้านขวา
ไงต่อ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่า
จริงยังไงต่อ
เท็จครับ หยิบซองเจ็ดซึ่งมีของแถม
สรุปว่าคราวนี้สรุปต้องสี่ซอง
สรุปว่าซอง ซองเจ็ดซองซองเจ็ดกับซอง
จริงเราเป็นซองเก้า
ซองเจ็ดกับซองห้ามีของแถมครับ
อ่าถูกต้องไหมครับ เพื่อนถูกไหม
ถูกไหมเพื่อน
อ่า
ถูกครับ
ถูกครับ โอเค
สวัสดีครับผมเด็กชายสาธิตสุใจวงศาชั้นประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เลขที่ สี่ และเด็กชายธีรพัฒน์ปวโตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เลขที่ สอง วันนี้เราจะมา present งาน เริ่มต้น วางซองห้าด้านซ้ายและซองหกด้านขวาของตาชั่ง
กรุงเทพ
ผลปรากฏว่าด้านขวาอยู่ต่ำกว่า
เอายังไม่ช่างเลย เอาช่างของขวัญมา เอาของขวัญวาง เอาวาง ยังไงต่อ
ด้านขวาอยู่ต่ำกว่า จริง แสดงว่าซองหกมีของแถม
สรุปยังไงต่อคราวนี้ อ่า อ้าวขอ ขอ ขอบคุณ